วันนี้เดี๋ยวต่ายจะชวนมาทำน้ำสลัดแบบง่ายๆนะคะ เอาไว้แบบทาขนมปังแบบว่ากินง่ายๆทำง่ายๆ นี่ต่ายใช้ไข่แดงหนึ่งฟอง ก็ปรุงรสน้ำสลัดนะคะ ด้วยน้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะก็พอค่ะ ตีให้เข้ากันก่อนนะคะ ที่จริงอ่ะเขาเอาไปปั่นนะคะ เราทำง่ายๆ แล้วก็เอาช้อนส้อมเนี่ยค่ะ ตีตีให้สีไข่อ่อนลง นี่ ตีให้ไข่ขึ้นนะคะ สีอ่อนลงเลย สีตีเราก็ตีไปแบบนี้นะคะ ให้ไข่ขึ้นฟูนะคะ มันจะข้นขึ้นเลยนะ เดี๋ยวต่ายใส่มายองเนสลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มะนาวค่ะ นิดหน่อย ใช้มะนาวสักสองซีกนะคะ หรือประมาณสักครึ่งลูก แล้วแต่เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยตามชอบเลย แล้วก็ตีให้เข้ากันอีกนิดนึงนะคะ ตีให้น้ำตาลเนี่ยละลายให้หมดเลย จะใช้แค่นี้ก็ได้ หรือว่าเราจะเติมน้ำมันพืชลงไปนิดนึงก็ได้นะคะ ค่อยๆเติมนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแบบแยกส่วน ไม่เข้ากัน อันนี้เราทำนิดเดียวนะคะ เราก็เติมลงไปเลยช้อนหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะสำหรับน้ำสลัดอย่างง่ายๆค่ะ ใช้ช้อนส้อมตี นิดเดียวก็ได้กินเลย